นี่มาดูสมาธิปัญหาเลยว่า พระราชาถามว่าพระคุณเจ้านาคเสนสมาธินี้มีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะก็คือเครื่องหมายนะเครื่องหมายของสมาธิที่เป็นเหตุให้ผู้มีปัญญาเข้าไปรู้ว่านี้สมาธิ รู้ได้ยังไง อะไรเป็นเครื่องหมายของสมาธิ ขอถวายพระพรมหาบพิตรสมาธิมีความเป็นประมุขเป็นลักษณะ เออทำไมนะสมาธิเอาเป็นประมุขนะ สมาธินี่เป็นประมุขเป็นหัวหน้าเป็นประธานนะนะ กุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งกุศลธรรมทั้งหมดเหล่านั้นล้วนแต่มีสมาธิเป็นประมุขน้อมไปสู่สมาธิโอนไปสู่สมาธิเงื้อมไปสู่สมาธิ กุศลทั้งหมดโอนไปหาสมาธิ ถ้ามองตามนี้อาจจะเห็นชัดแล้วนะมรรคมีองค์แปดนี่ยกสมาธิเป็นสุดท้ายใช่ไหมสัมมาสมาธิเป็นสุดท้ายมันเจริญสัมมาทิฏฐิเพื่อโอนให้สมาธิเกิดเจริญสัมมาสังกัปปะวาจาเป็นต้นอ่ะเพื่อให้สมาธิเป็น ประธานพันกุศลทั้งหมดนะนะอย่างเช่นมรรคแปดอย่างที่ว่าสมาธิเนี่ยถ้าเอาสมาธิเป็นประมุขทั้งหมดนั้นก็เงื้อมโอนเอ็นไปหาให้สมาธินี้ตั้งมั่น ขอท่านจงทำอุปมาขอถวายพระพรเปรียบเหมือนว่าไม้กลอนหลังคาคือจันทันเนี่ยนะจันทันคือไอ้ที่วางพาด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 เอาไว้เรียกว่าตัววางพาดพาดเขาจะมีอกไก่ข้างบนอ่ะนะ เขาบอกว่าไม้จันทันแห่งเรือนยอดเหล่าใดเหล่าหนึ่งไม้กลอนหลังคาเหล่านั้นทั้งหมด ล้วนมีอันไปสู่ยอดน้อมไปสู่ยอดรวมกันอยู่ที่ยอด บรรดาไม้กลอนหลังคาเหล่านั้นยอดเรือนกล่าวว่ายอดเยี่ยมฉันใดขอถวายพระพรกุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดล้วนมีสมาธิเป็นประมุขน้อมไปสู่สมาธิเงื้อมไปสู่สมาธิโอนไปสู่สมาธิฉันนั้น ขอท่านจงทำอุปมาให้ดีอีกหน่อยเถอะ เปรียบเหมือนว่าพระราชาพระองค์หนึ่งทรงอย่างลงพร้อมกับกองทัพมีองค์สี่กองทัพทั้งปวงเลยทีเดียวไม่ว่าพลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้าล้วนมีพระราชาพระองค์นั้นเป็นประมุข น้อมไปสู่พระราชาพระองค์นั้นโอนไปสู่พระราชาพระองค์นั้นเงื้อมไปสู่พระราชาพระองค์นั้น คล้อยตามพระราชาพระองค์นั้นเท่านั้นฉันใด มหาบพิตรกุศลธรรมทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งกุศลธรรมเหล่านั้นทั้งหมดล้วนมีสมาธิเป็นประมุขน้อมไปสู่สมาธิโอนไปสู่สมาธิเงื้อมไปสู่สมาธิเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสมาธิชื่อว่ามีความเป็นประมุขเป็นลักษณะ พระองค์ได้ตรัสภาษิตนี้ไว้ว่าสมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตภิกขเวภิกขุยถาภูตังปชานาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงเจริญสมาธิเถิดภิกษุผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริง นะผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิดปัญญาการเจริญกุศลธรรมทุกอย่างเพื่อให้เกิดสมาธิสมาธิเพื่อให้เกิดปัญญาปัญญาก็น้อมไปสู่ สมาธิเนี่ยนะปัญญาที่ตัดกิเลสได้ต้องเป็นปัญญาที่เกิดร่วมกับอัปปนาสมาธิ ถ้าปัญญาไม่เกิดร่วมกับอัปปนาสมาธิกำจัดกิเลสไม่ได้โดยสมุจเฉทประหารเพราะระดับสูงสมถวิปัสสนาต้องคู่กันไปควบคู่กันไป พระเจ้ามิลินก็เออท่านตอบสมควรแล้วเนี่ยนะ สรุปว่าเข้าใจดี ว่ามีสมาธิเป็นหัวหน้า สมาธิเป็นใหญ่เหมือนแม่ทัพเหมือนกัน